เรื่องระบบสุริยะน่ารู้นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดู2ภาพนี้ก่อน นักเรียนเห็นไหมคะ2ภาพนี้คือภาพ A แล้วก็ภาพ B เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนเขียนว่ามันคือภาพอะไร แล้วก็ทั้งสองภาพนี้มันมีความแตกต่างกันอย่างไร ใส่กระดาษโน้ตเนาะ จะได้คนละ1แผ่น พอนักเรียนเขียนเสร็จแล้วนะคะ ให้นำไปแปะที่กระดานแจกเพื่อนด้านหลังด้วย ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กับอะไร ขนาด เพื่อนบางคนบอกว่าภาพ A เนี่ยไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ส่วนภาพ B มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่นะคะ แล้วก็ภาพ A และ B เป็นรูปทรงกลมเหมือนกัน แต่ว่าสีเนี่ยไม่เหมือนกัน เห็นไหมนักเรียนแต่ละคนก็จะทำไม มีความคิดที่เหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนแล้วความคิดของเพื่อนเนี่ย ถูกหรือผิดเรารู้ไหม ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ อันนี้เป็นการ ทดสอบหรือถามคำถามก่อนเรียนเนาะ การทำใบกิจกรรมที่1เกี่ยวกับสำรวจดาวเคราะห์ อันนี้เป็นสำรวจข้อมูลก่อนเรียนนะคะ นักเรียนร่วมกันคิดกับเพื่อนในกลุ่มเลยว่า ดาวที่นักเรียนเห็นเนี่ย โคจรรอบดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เท่าไหร่ และสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าหรือไม่ ถ้ามองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ติ๊กคำว่าได้ ถ้าไม่ได้ก็ติ๊กคำว่าไม่ได้
มีหรือเปล่า โลกไม่มีโลกไม่มี อะไรเนี่ย เราอยู่ตรงนี้เรามองเห็นโลก เรามองเห็น ดาวพุธมองเห็น
ต่อเลยค่ะ
ต่อไป ดาวที่สองดาวเนปจูน ดาวเนปจูนไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
อยู่ลำดับที่เท่าไหร่คะ
อยู่ลำดับที่8ค่ะ
ค่ะ ต่อค่ะ
ต่อไปดาวเสาร์
เช็คของตัวเองด้วยนะคะ
สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อยู่อันดับที่6
จ้ะ
ต่อไปดาวอังคารสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อยู่อันดับที่ 4 ดาวที่5ดาวยูเรนัส
จ้ะ
ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า อยู่อันดับที่7 ดาวที่6ดาวโลก อยู่อันดับที่3
โอเค
ต่อไปดาวที่7ดาวพุธ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อยู่อันดับที่1 ดาวสุดท้าย ดาวพฤหัสบดี สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า อยู่อันดับที่5
เช็คแล้วข้อมูลตรงกับตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะขอเสียงปรบมือให้กลุ่มหนึ่งหน่อยค่ะเยี่ยมมากเลย
อยู่ที่วัน เอ้ย โอ้นี่มันดาวอะไรเนี่ยดวงจันทร์หรือเปล่าเนี่ยอ๋อดวงจันทร์เออดาวถูกแล้วถูกแล้ว
ดาวดาว แป๊บหนึ่งสิเขียนได้อยู่
ทำไมดาวพุธมีเล็กจังวะเฮ้ย โอ้ดาวเนปจูนใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึง167 ปีเฮ้ย164 ปี
59
เฮ้ย เยอะจังวะ แล้วคิดถ้าพลูโตอยู่มันจะโคจรเท่าไหร่วะ
อันนี้
อันนี้
ไม่
โคจรรอบดวงอาทิตย์ 88 วันตรงไหมคะ ตรง ดาวศุกร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง 243 วัน และโคจรรอบดวงอาทิตย์ 225 วัน ถูกไหมคะ โลกใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง 1 วัน และโคจรรอบดวงอาทิตย์ 1 ปี ดาวอังคาร 25 ชั่วโมง และรอบดวงอาทิตย์ 687 วัน ดาวพฤหัสหมุนรอบตัวเอง 10 ชั่วโมง แต่ใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์ 12 ปี ดาวเสาร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเอง 10 ชั่วโมง 40 นาที และหมุนรอบดวงอาทิตย์ 30 ปี ดาวยูเรนัสหมุนรอบตัวเอง 17 ชั่วโมง แต่ใช้เวลาหมุนรอบดวงอาทิตย์ถึง 84 ปี และสุดท้ายดาวเนปจูนนะคะ หมุนรอบตัวเอง 16 ชั่วโมง แต่หมุนรอบดวงอาทิตย์เนี่ยโคจรรอบดวงอาทิตย์ 164 ปี ถูกไหมคะ